กาสุนิโจนะครับขามัตซีครับจังหวัดชุมพรนะตัวนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งหะเป็นรูปนกนะฮะแล้วก็จะมีป้ายจังหวัดชุมพรนะครับเป็นสัญลักษณ์ให้กับคนที่มาถ่ายรูปนะฮะแล้วก็วิวแบ็คกา์ด้านหลังจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับด้านหลังนะฮะเป็นชุมชนตลาดของตลาดัางน้ำชุมพรนะครับ ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวาพาไปชมครับนนที่ฝายนี้ลูกที่ฝายนี้ครับ 笑えよ笑えよ笑え ครับผมเป็นไงครับวิวสวยไหมฮะสำหรับเขาวัดสีนะฮะก็ยังไงก็แนะนํานะครับสําหรับคนที่มาเที่ยวที่จังหวัดชุมพรนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ่านมาจะไปเกาะเต่าเกาะสมุยก่อนางยยนทางนี้นะมาขึ้นเรือที่ท่าเรือลมพญานะครับก็ก่อนจะไปข้ามเกาะก็แวะมาเที่ยวที่เขามัดสีได้นะฮะแล้วก็หาดทรายรีนะครับมีที่พักเยอะแยะครับก็ เชิญชวนแนะนําของอชาวชุมพรคนหนึ่งนะก็อยากจะให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมจอดชุมพรนะครับสาหรับสนิจโจก็นะครับก็มาอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับชุมพรนะฮะก็ที่นี่ก็ผ่านไปมาาก็เพิ่งจะขึ้นมานี่แหละฮะนะครับพอขึ้นมาก็รู้สึกแปลกใจประหลาดใจนะครับสำหรับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรนะครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับสําหรับ เรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรแล้วก็ภาคอาของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับทําให้คนที่มาเที่ยวชุมพรนี่ก็นะครับมีความสุขนะครับในการเรยี่ยมชมที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ทําให้นักท่องเที่ยวเป็นที่รู้จักนะครับ ุวมพรมากขึ้นนะครับขอบคุณนะครับทวนิเซีครับ